รังผึ้งหรือเปล่าทุกคน ที่แห้งแล้ว
กูเห็นมึงแล้ว ระยะมึงตอนนี้ อยู่อีกได้ไม่นาน มึงเตรียมรับผลที่มึงทำไว้กับกู เมีย
หลานมึงตอนนี้ก็อาการสาหัสนะโดนกูจัดการไปแล้วมึงก็คิดดูนะ
มึงจับกูไม่ได้
เมื่อกี้ผมจะจับมันมันสะบัดผมออกเลยนะ ลมแม่งก็แรงขึ้นมาทุกทีเลย มา ไอ้พวกนั้น สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับก็ขอยินดีต้อนรับสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับก็วันนี้นะผมเนี่ยจะไปที่เมืองทรายล้างนะ ซึ่ง วันก่อนที่ผมไปหา พวกมันสองคนนั่นแหละแต่ผมกลับเจอองครักษ์เอกคนเดียวนะ แต่ผมไม่เจอน้ามัน องครักษ์เอกเหมือนมันกำลังจะ ใช้ วิชาอาคมหรือมันกำลังเรียนรู้วิชาอาคมจาก หมอผีที่ไหนไม่รู้นะ ลักษณะหมอผีคนนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยนะทุกคน ผมเนี่ย เจอไม่กล้าเข้าไปเลยนะ ก็ได้แต่แอบซุ่มดู จน หมดความอดทนผมก็เลยเข้าไปจัดการพวกมันแต่ก็ไม่สำเร็จนะทุกคนเพราะว่า พวกมันเนี่ย มี วิชาอาคมแล้วนะไอ้หมอผีคนนั้นเนี่ย มันใช้วิชาอาคมของมันเนี่ย เล่นงานผมจน ไม่มีทางสู้มันได้เลยนะ ก็ ไม่เป็นไร ในเมื่อน้ำมันไม่ได้อยู่ที่ตรงนั้นนะผมก็พอจะรู้ว่า น้ำมันต้องอยู่ที่เมืองทรายเพราะว่าเมืองทรายนั่นนะเป็นที่เพาะพันธุ์แหล่งสมิงเลยก็ว่าได้นะทุกคน ไปก็ก่อนจะรับชมคลิปผมขอฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับเพื่อให้ผมเนี่ยได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับก็ ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมด้วยนะครับทุกคนไปเดินทางกันไปตามล่าไอ้ผู้นำให้มัน ไปรับผิดที่มันทำกับน้องจำปาไว้ด้วยไปทุกคน ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เนี่ย ผมเดินมาใกล้จะถึง เหมืองทรายแล้วนะ บรรยากาศที่นี่ ร้อนมากเลยนะทุกคนและอีกอย่างต้นไม้ก็น้อยนะบริเวณทางที่ผมมาเนี่ย ดูดิโล่งไปหมดเลยนะ นี่ทุกคน ผมอยากจะบอกว่าผมมาถึงละ มาถึงแล้วทุกคนเดี๋ยวผมต้องเนี่ยขึ้นไปข้างบนนู่นนะ ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอรีบไปก่อนดีกว่านะ นะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยหรือตอนเนี้ยผมได้ยินเสียงกระดิ่งมาจากไหนไม่รู้นะเต็มไปหมด ผมหาส่องดูแล้วผมก็ไม่เจอนะ ลำบากเลยทุกคนถ้าตกลงไปตรงนี้ก็มีหวังอาจจะ ขั้นพิการเลยก็ได้นะดูทางที่มา ผมก็เตรียมอาวุธมานะผมไม่กลัว ผมก็มีของดีมานะวันนี้ อันนี้ผมก็ ลงเมืองซ้ายขึ้นมาแล้วนะ เดินมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะมันมีทางสองแยกนะทุกคน ตกใจหมดเลย จอมปลวกนะทุกคน ผมคิดว่า เป็นใครมานั่งทำอะไรที่ตรงนั้นนะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ผมว่ามันน่าจะ อยู่ในละแวกนี้แหละ ไป ข้างหน้าก็คิดหน่อย เสียงมอเตอร์คอร์สก็ ค่อนข้างที่จะดังนะทุกคน ทุกคน คุณเจอนี่ไหม รังผึ้งหรือเปล่าทุกคน ที่แห้งแล้ว มีการมาตีผึ้งที่นี่ชัวร์ หรือไม่อาจจะมีการ นายพรานมาอยู่ที่นี่ เพื่อที่จะหาของสิ่งสิ่งนี้นะทุกคน รังค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะเนี่ย คนเมื่อสักครู่เนี่ยผมมาเจอทางแยกนะมีทางที่ผมมา กับทางที่ต้องไปข้างหน้ากับทางนี้ผมเลือกที่จะมาทางนี้ก่อนถ้าทางนี้ไปแล้วไม่เจอพวกมันเนี่ยผมก็จะวนกลับไปทางที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่นะ แต่ป่าตรงเนี้ยดูแบบว่า มัน ไม่รกไม่สูงนะป่าต้นไม้พวกเนี้ย ต้นไม้เตี้ยๆนะทุกคน ที่แบบนี้แหละเหมาะสำหรับกับพวกมันนะผมว่า ดูดิ ที่แม่งโคตรโล่งอะทุกคน เหมือนเป็นป่าเต็งรังเลยนะทุกคน อันนี้บนเหมืองทรายนะป่าบนเหมืองทราย นู่นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะทุกคนอยู่ฝั่งนู้นนี่ผมอยู่บนยอดภูเขาแล้วตอนนี้ ซึ่งผมต้องหามัน จนกว่าจะเจอนะ ผมก็ได้มาที่นี่อยู่ครั้งสองครั้งแล้วนะผมก็จำได้ ดูดิทุกคน ป่านแบบว่า โล่งไปเลยนะ ผม ไปต่อไม่ถูกแล้ว พอผมเองก็ได้เข้ามา ไม่ถึงนี่นะ เพราะว่าดูดิ เหมือนมันเป็นที่ลานกว้างเลยอะ ไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนต่อนะ เพราะมันจบอยู่แค่นี้ทุกคน เจอไหม มันเป็นลานกว้างเลยนะ ไม่เป็นไร ผมว่าทางที่ผมผ่านมาเมื่อสักครู่เนี่ย มันต้อง มีทางไปทางใดทางหนึ่งนะ พอทางที่ผมไปเมื่อกี้ป่ามันค่อนข้างที่จะต้นไม้เนี่ยค่อนข้างที่จะสูงใหญ่ ไปงั้นทุกคน เดี๋ยวผมรีบกลับไปที่ตรง ที่เดิมที่ผมผ่านมาดีกว่า ไป นี่นะทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินกลับมาทางแยกละ ผมเนี่ยรู้สึกผม ได้ยินเสียงและได้ยินกลิ่นอะไรสักอย่างเนี่ยมาจากข้างในนี่นะ นั่นไงทุกคนเจอไหม นั่นไง ใช่ไหมทุกคน ใช่ไหม มันหาอะไรของมันอยู่อะทุกคน มันอยู่นี่อะทุกคน กลิ่นแรงมากเลยทุกคนกลิ่นสาบนะ เฮ้ยทุกคน มันไว้ผมยาวแล้วทุกคนผมมันเริ่มยาวแล้ว ไม่มีการตัดผมนะพวกมันเนี่ย
เห็นมึงแล้ว ชายกิจ ออกมา
มันเห็นผม ผมยังไม่ออก
แก
มันหลอกล่อให้ผมออกไป
ตามกูมาทำไม
ยังไม่ออกไป
ยังไงล่ะ กูเห็นมึงแล้ว
มันเห็นผมแล้วนะทุกคน
ภรรยามึงตอนนี้ อยู่อีกได้ไม่นานแล้วมันก็ตาย
ให้มันพูดไปก่อนทุกคน
มึงจะต้องสูญเสียเหมือนกู ชายกิจ กูเอาวิญญาณกระสือ ไปเมียมึง ไปนานไหนก็ช่วยมึงไม่ได้
มึงทำแบบนี้ทำไมวะ
มึงทำกับกูก่อน
ลูกมึงนะเว้ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะมึง กับมึง เอาเรื่องนั้นมาพูด ว่าจะเป็นแบบนี้
กูไม่ได้บอกอะไรมันเกี่ยวกับตัวมึงเอง
งั้นมึงก็รับผลที่จะตามมากับตัวมึง
สภาพมึงตอนนี้ เปลี่ยนไปมากเลยนะ
กูแข็งแกร่งขึ้น กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้น มึงเตรียมรับผลที่มึงทำไว้กับกู เมีย
หลานมึงตอนนี้ก็อาการสาหัสนะโดนกูจัดการไปแล้วมึงก็คิดดูนะ
อีก
หลานมึงอะโดนกูจัดการเนี่ย
มันก็เรื่องของมึงละมัน กูไม่ได้
หลานมึงตอนนี้เนี่ย
มึง
เหมือนกำลังจะหักหลังมึงนะกูบอกมึงให้รู้
กูไม่สน
หลานมึงตอน
จำปาเมียมึงตอนนี้ อยู่ได้อีกไม่นาน แล้วก็ตาย
มึง เอาของออกเลยนะ
ใครหน้าไหนก็ช่วยไม่ได้ เมียมึง อยู่ได้อีกไม่นาน ลุงเลี้ยงผีที่มึงนับถือนักหนา ช่วยอะไรไม่ได้ นอกจากต้องเอากู
กูจะจัดการมึงนี่แหละ
ไปถอนของให้มัน มึงรู้ไหม
มึงกลับตัวกลับตัวกลับใจเถอะไอ้ผู้นำ
มึงจะมาพูดให้กูกลับใจได้ยังไง ตอนนี้กูกำลังไปได้ดี
เดี๋ยวไอ้ของพวกนี้ก็เข้าตัวมึงแล้วมึงก็จะได้รับผลของมันนะเว้ย
กูไม่กลัว
มันไม่ดี ที่มึงจะทำแบบนี้
กูได้ ล้างแค้น
มึงจะล้างแค้นอะไรของมึงไม่มีใครทำอะไรมึงเลย
มึงไงมึงทำกู
กูทำอะไรมึงมึงพูดมาดิ
มึงไปรู้เรื่อง เก่าๆจนกูต้องเป็นแบบนี้
มันไม่เกี่ยวกันเลย ความลับของมึงถ้ามึง ทำความเข้าใจหรือยอมรับมันเนี่ยมึงก็จะไม่เป็นแบบนี้ มึงเลือกที่จะ ไม่เอาอะไรเลย มึงจะกล่าวว่ามึงอ่ะ จะ
กูจะเก็บพวกมึงทีละตัวทีละตัวทีละตัว พี่มึง
ทุกคน
รวมถึงครอบครัวมึง
อุ้ย ลมแม่งแรงเฉยเลย มันพูดแม่งลมแรงเฉยเลยทุกคน เนี่ยลมโคตรแรงเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย
มึง เตรียมตัวตายได้เลย มึงหนีกูไม่รอด
หลุมหาอะไรกันก็ไม่รู้นะเยอะแยะเลยทุกคนที่เนี้ย
อยาก กูจะเอาของเข้าตัวมึง
อย่าเข้ามานะเว้ย ฟันมันเข้าไม่เข้าเลยทุกคน
ไม่ได้หรอก มึงจับกูไม่ได้
เมื่อกี้ผมจะจับมันมันสะบัดผมออกเลยนะ ลมแม่งก็แรงขึ้นมาทุกทีเลย มันจะกลายร่างแล้วทุกคน เฮีย
ปลุกมันขึ้นมา
เรียกใครวะ
ไม่ในตัวข้า ปลุกมันขึ้นมา ออกมา
เชี่ย เข้ามามึงเข้ามากูก็มีของดีกูไม่กลัวมึงเหมือนกัน เข้ามา เข้ามาดิ มึงเข้ามา เข้ามาดิไอ้ผู้นำ กูเจ็บมึงก็ต้องเจ็บเหมือนกัน
มันในตัวกู
กูไม่เจออะไรในตัวมึงมึงจะ
มันมากนะ มันมากเหมือนตัว
พูดเพ้อเจ้อ เห็นมามึงเข้ามา
หิวกาย
เข้ามา
เลือดหิวเนื้อ
เข้ามา
กินมึงจังน่ากินจริงๆ
มึงเข้ามาอยากกินกูมึงเข้ามา มา ไงก็เอาวะ มาเฮ้ย ไอ้พวกนั้น
อ่า อ่า อ่ามึงแทงกูไม่เข้าหรอก
เฮ้ย เฮีย
มีดมึงไม่ไหวเตรียมการ
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่า
อ่ะ อ่ะ เชี่ยทุกคนหนีก่อน เอามันแทงมันไม่เข้าเลยนะ ตอนนี้มันก่อนจะใช้คาถาแปลงร่างของมัน ลมเนี่ยพัดแรงมากเลย ก็ไม่รู้ตอนนี้มันอยู่รอบๆผมหรือเปล่า หาไม่เจอเลยนะ เฮ้ยมึงออกมาดิ มันใช้คาถาอะไรของมันไม่รู้นะ
มึงจะเจอของจริงนะวันนี้ เตรียมตัวรับความสูญเสีย เมียมึง
ทุกคน ผมว่า ตอนนี้ ต้องรีบ ให้คนมาช่วยจัดการไม่ว่าจะเป็นพี่แฝดเล็กแฝดใหญ่นะต้องมาช่วยจัดการมันนะ ไม่งั้นเนี่ย ผม ต้องสูญเสียน้องจำปาไปแน่นอน ผมพยายามช่วย น้องจำปาเต็มที่แล้วนะทุกคน ที่มาหามันเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้มันเนี่ย ถอนของออกจากน้องจำปานะแต่มัน พูดอยู่คำเดียวว่านางจำปาน้องจำปาเนี่ยต้องถึงเสียชีวิตเลย เพราะว่ามันแค้นมันโกรธอะไรของมันไม่รู้นะ ไปทุกคนผมรู้จุดหมายมาแล้วว่ามันอยู่ที่นี่ เดี๋ยวผมไปรีบตามคนอื่นมาช่วยผมดีกว่า นะ ไปทุกคน ก็ เดี๋ยวผมเดินทางกลับก่อนตอนนี้ผมต้อง หลุดจากตรงนี้ให้ได้ก่อนเพราะเส้นทางที่ผมจะกลับเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่ผมวิ่งหนีมันมานะ ไปทุกคน เดี๋ยวก็ไว้พบกันคลิปหน้านะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจผมและคอยเป็นห่วงผมนะ ก็เดี๋ยวผมขอตัวปิดคลิปและเดินทางกลับก่อนทุกคนก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ